ขึ้นชื่อว่าต้นไม้ ถึงชนิดเดียวกันมันก็ยังสูงไม่เท่ากัน ถึงจะปลูกพร้อมกันในพื้นที่เดียวกัน ลักษณะของกิ่งก้านมันก็ยังออกมาไม่เหมือนกันเลยจริงไหมครับ ผมนั่งอยู่ในป่ามองต้นไม้เป็นชั่วโมง คุณเชื่อไหมว่าผมไม่เห็นอะไรเลยที่มันเรียกว่าเหมือนกันหรือว่าเท่ากัน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมผมเห็นแต่ความแตกต่าง ความไม่เท่ากัน ผมคิดว่านี่แหละครับคือธรรมชาติจริงๆ ความแตกต่างคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตเดียวบนโลกนี้ที่พยายามสวนทางรูปแบบดังกล่าว คือพยายามทำให้ความแตกต่างนั้นหมดไป มนุษย์มีอคติกับความแตกต่างนะครับ เราคิดว่าความแตกต่างนั้นคือเรื่องผิดปกติ แกะดำคือคำที่เราใช้เรียกคนที่ไม่เข้าพวกหรือไม่เหมือนคนอื่น การโคลนนิ่ง การศัลยกรรม ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ทั้งหมดล้วนมาจากความที่เราอยากจะมีเหมือนกัน เป็นเหมือนกันทั้งนั้น อะไรที่มันแตกต่าง เรามักจะทำให้มันหมดไป ผมไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องผิด แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือ ถ้าคุณสังเกตธรรมชาติดีๆ คุณจะรู้ว่าในความไม่เหมือนกัน ในความแตกต่างกัน ทั้งต้นไม้ ทั้งสัตว์ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และความเหมือนย่อมมีความแตกต่างซ่อนอยู่ ขนาดคู่แฝดยังมีนิสัยต่างกันเลยจริงไหมครับ แต่ปัญหาก็คือความแตกต่างที่มากเกินไปทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ยากมากขึ้น ดังนั้นเราจึงพยายามที่จะแก้ปัญหาความแตกต่าง ด้วยการใช้คำว่าเท่าเทียม ความเสมอภาค ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมขอถามแบบกำปั้นทุบดินหน่อยได้ไหมครับ ว่าอะไรที่เราอยากให้มันเท่าเทียมกัน ผมเชื่อว่าทุกคนยอมรับความแตกต่างทางฐานะกันได้ แต่สิ่งที่เรายอมรับกันไม่ได้นั่นก็คือศักดิ์ศรีหรือคุณค่าของความเป็นคนใช่ไหมครับ เรื่องนี้ใช่ไหมที่เราอยากให้มันเท่าเทียมกัน แล้วคุณคิดว่าเราจะแก้ปัญหานี้กันได้จริงๆหรือเปล่าครับ เพราะว่าผมไม่เห็นทางไหนเลยที่จะทำให้ความเท่าเทียมเกิดขึ้นได้ในสังคมจริงๆ การเรียกร้องการออกกฎหมายมันก็เป็นแค่แนวทาง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คนหยุดทำร้ายกัน ที่ผมพูดแบบนี้เพราะนี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว สองพัน กว่าปีแล้วนะครับ หรือคุณจะย้อนไปก่อนหน้านั้นอีกก็ได้ ผมยังไม่เคยเห็นบันทึกเล่มไหนเลยบอกว่ามนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสักที มีแต่พูดถึงเรื่องการทำสงครามระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เราทำสงครามเพื่อให้ได้มา ขนาดคำว่าสันติภาพ เรายังต้องทำสงครามกันเลยครับ ที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมด เพราะอยากจะให้ทุกคนเริ่มต้นที่การมองเห็นธรรมชาติของพวกเราจริงๆซะก่อน มองให้เห็นความจริงของมัน อย่าไปคิดแต่งเติมว่ามันควรจะเป็นแบบนั้น ควรจะเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นแค่ที่มันเป็น มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะมาตั้งคำถามว่าศาสนาไหนดีที่สุด สิ่งที่เราควรสนใจก็คือจะทำยังไงเราถึงจะได้ขึ้นสวรรค์มากกว่า กับเรื่องนี้มันก็เหมือนกันครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะมาตั้งคำถามกับเรื่องรอบตัว สิ่งที่เราควรจะสนใจก็คือเรื่องที่อยู่ในตัวเรามากกว่า หมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเรานี่แหละครับ เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องสนใจ การยกระดับจิตใจคือเรื่องที่หลายคนไม่สนใจ แต่กลับไปสนใจเรื่องการยกระดับฐานะ ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วทุกคนรู้กันนะครับ แต่เลือกที่จะมองข้ามมันไป ถ้าคุณอยากอยู่บนโลกนี้ให้มีความสุขอย่างไม่เดือดร้อน คุณจะต้องยกระดับจิตใจขึ้นมาให้ได้ มันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวทุกคนไม่ว่าจะรวยหรือจน มันก็มีแค่รักโลภโกรธหลงแค่นั้นนั่นแหละครับ แบ่งความรู้สึกในใจคุณไว้สี่หมวดแค่นี้พอ แล้วคุณก็ตัดสามหมวดที่หลังออก นั่นก็คือโลภ โกรธ แล้วก็หลง ถ้าจิตใจคุณเข้มแข็ง สามารถควบคุมอารมณ์เหล่านี้ได้ คุณก็จะไม่รู้สึกเดือดร้อนกับเรื่องที่กระทบ ชีวิตคนที่ไม่เดือดร้อนอะไร คงเป็นชีวิตที่มีความสุขดีจริงไหมครับ อย่าพยายามสนใจหาแต่เงินกันอย่างเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าการทำงานเพื่อยกระดับฐานะตัวเองจะเป็นเรื่องที่ต้องทำ แต่ก็อย่าลืมว่าการพยายามยกระดับจิตใจนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน สำคัญกับต้องทำมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ถ้าคุณเลือกแต่สิ่งที่ต้องทำจนลืมสนใจเรื่องสำคัญคือการยกระดับจิตใจ ชีวิตคุณก็จะมีเรื่องให้คุณเดือดร้อนได้อยู่ดีไม่ว่าคุณจะมีเงินสักแค่ไหน ถ้าคุณอยากให้โลกภายนอกมันเป็นแบบที่คุณอยากให้เป็น คุณต้องลองทำที่ใจคุณก่อน ถ้าใจคุณคุณยังคุมไม่ได้ การอยากให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจ คงเป็นข้อเรียกร้องที่สูงเกินไป ถ้าคุณอยากจะก้าวข้ามความวุ่นวายบนโลกนี้ คุณต้องยกระดับจิตใจคุณขึ้นมา มันอาจจะยาก แต่ไม่ได้หมายความว่ามันทำไม่ได้ ลองพยายามกันดูหน่อยนะครับ การควบคุมอารมณ์เหล่านี้ไม่ให้มันครอบงำเรา ยกให้มันสูงขึ้น มันจะได้ไม่เปื้อน เอาชนะความโลภ ความโกรธ ความหลงที่มีอยู่ในตัวเราให้ได้ อย่าให้มันครอบงำเรา อย่างน้อย ถ้ามันจะเกิดก็ให้มันอยู่ในขอบเขต ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันจะเกิดผลดีแน่นอน สู้ๆกันนะครับ เอาชนะความโลภ ความโกรธ ความหลงให้ได้ เป็นกำลังใจให้ในฐานะกัลยาณมิตรนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ